ใครมีปัญหาผมเสียผมร่วงผมแตกปลายเหมือนเราไหม แกก็ดูสิหวีผมแต่ละทีติดออกมาเต็มหวีเลย โอ้ยเครียดอะแต่เดี๋ยวนี้เหรอ หมดปัญหาผมร่วงแล้วค่ะ ก็เพราะว่าได้แชมพูตัวนี้มาแชมพูมะกรูดผสมตะไคร้ของ
แชม
Natural Essence ตัวนี้ช่วยลดผมร่วง ลดปัญหาผมแตกปลายนะความรู้สึกแรกที่ใช้นะบอกเลยว่ากลิ่นอะหอมมะกรูดมากๆอะทุกคนสดชื่นอะแล้วฟองก็เยอะมากสระสนุกเลย
ความ
นี่ขนาดเพิ่งล้างนะ ผมก็ลื่นแล้วอะจากที่เป่าผมเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะซิลกี้อัญชันค่ะหยดลงไปบนฝ่ามือเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็ชโลมบนเส้นผมของเราค่ะ ยิ่งทำให้ผมสวยยิ่งขึ้นค่ะใช้ไปสักพักนะคะ
ว่า
ผมหลุดร่วงน้อยลงมาก ใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนเรานะคะ แนะนำเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็มีจำหน่ายแล้วค่ะที่เซเว่นสาขาขนาดใหญ่ และร้าน CJ ทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อตรงที่บริษัทก็ได้นะ เพราะช่วงนี้เขามีโปรผมสวย ซื้อแชมพูแถมซิลกี้อัญชัน ให้เส้นผมนุ่มลื่นไม่พันกันอีกนะ รีบๆกันหน่อยนะคะทุกคนของแถมมีจำนวนจำกัดนะ